รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี
พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูก หรือที่หลายคนมักจะเรียกกันติดปากว่า พิพิธภัณฑ์นกฮูก แต่เอาจริงๆที่นี่ไม่ได้มีนกฮูกตัวเป็นๆน่ารักน่าชังให้ได้ดูกันหรอกนะคะ แต่เป็นแหล่งรวมศิลปะของสะสมเกี่ยวกับนกฮูกของอาจารย์ปรีชาปั้นกลำและครอบครัวนั่นเองค่ะ แต่สำหรับใครที่ชื่นชอบกิจกรรมเกี่ยวกับศิลปะ ที่นี่เขาก็จัดกิจกรรมศิลปะต่างๆ ให้ร่วมสนุกด้วยนะคะ เช่นเดียวกับน้องเฟรย่าที่วันนี้จะพาเราไปเรียนรู้วิธีปั้นดิน และเข้าใจประโยชน์ของการเป็นนักสะสม จะสนุกแค่ไหนตามไปชมกันเลยค่ะ
ทีนี้หนูดู
Lollipop ไปเลยค่ะ
น่าดูนะคะ โอเค
Kids Weekend
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนนะคะ แม่เจี๊ยบ
และฟรียาในรายการ Kids Weekend
ในรายการ ท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้ของเด็กวัยซน
ของเด็กวัยซน
อาทิตย์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันที่ไหนคะ
ที่ Owl Art Museum
หรือที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกจังหวัดนครปฐมนะคะ
นี
เอ๊ะฟริยาสัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรกันบ้างคะ
่ I'm painting the bag.
อือหือ เพ้นกระเป๋าใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีกลูก
Yeah.
แล้วเราก็เดินดูศิลปะกันใช่ไหมคะ
And yeah, it's very pretty.
เผื่อคุณผู้ชมไม่ได้ดูคราวที่แล้วนะคะ มีภาพให้ชมไหมคะเนี่ย
มีค่ะ มีอยู่แล้วค่ะ Absolutely.
Absolutely โอเค งั้นเราไปชมภาพกันเลยค่ะ
Yay.
เข้าใจแล้วว่าเราทำอะไรกันบ้าง แต่ว่าเฟย่าไหนอะคะกระเป๋าเสร็จหรือยัง
This is my bag.
นี่แหละคะ โอเค
Look at it. It has my name on it.
โอเค นี่เฟย่าอยู่นี้เฟย่ารู้ไหมการดูศิลปะนะ เราจะต้องดูอย่างที่เขาบอกว่าศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก เป็นการใช้จินตนาการหรือ imagination แล้วก็ใช้ creative thinking ล้วนๆเลย ดีมากๆเลยลูกนี่มาจากหัวสมองน้อยๆของเฟย่าคนเดียวเลยใช่ไหม
Yeah, and I make a hair. Look at this. Oh, here's blonde. Oh, here's black.
<laughs> แล้วอาทิตย์นี้เราจะทำอะไรกันอีกดีจ๊ะ
I guess I'm gonna go and do some more activities.
Some more activities ก็มาที่ที่แบบเป็นมุมศิลปะแบบนี้นะคะ เราก็จะต้องไปหาอะไรที่มันเป็นศิลปะทำเพิ่มอีกนะคะ วันนี้มีจะให้เฟรย่านะคะ
Yeah.
ปั้นดินญี่ปุ่นทำเป็นหัวดินสอกัน
Oh, yay!
ดีไหม
I want to do it like an owl. I don't know if I can do it or not.
เอา แน่นอนค่ะ เรามาที่นี่เราก็ต้องทำอ่าวอยู่แล้วละค่ะลูก
I guess it's pretty.
โอเค งั้นเราไปทำกันเลยดีไหม
Uh-huh.
ไปกันเลยดีกว่า ความสนุกรอเราอยู่นะคะ
Go, go, go,
ไปเลย
Bye-bye. Wow! Kids Weekend! Kids Weekend! สนับสนุนโดย Nutrotex Oligo Plus
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการแล้วนะคะ and we are still at
Owl Art Museum.
หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกค่ะ
พี่โกะคะ
ค่ะ
ถ้าเฟยอยากจะสะสมของอะค่ะ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงอะคะ
โอ้มีมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ยสอนให้เราเป็นคนรู้จักให้ความรักกับสิ่งต่างๆค่ะแล้วความรักเหล่านี้ให้ความรู้กับเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วหม่อมว่าเฟย่าก็ collect เหมือนกันนะยูก็สะสมนะ ของเล่นที่บ้านเต็มไปหมดเลยค่ะแต่ไม่เคยรักเลยสักชิ้น
ใช่ค่ะ เฟยรักหมดอะค่ะ แต่เฟยรักมีมากเฟยก็เลยอยากจะ collect มีค่ะ อยากสะสมมีค่ะ
อยากจะ collect มีแปลว่าอยากจะให้พ่อมีมีหลายคน
แต่เฟย
คิดอย่างนี้เนี่ย
ที่จริงเฟยรักมีมากค่ะ
พูดแบบนี้เสียใจ
เฟยรักมีเฟยแค่แกล้งค่ะเฟยรักมีมากค่ะ
แล้วรู้ไหมมีสะสมอะไร
โดนัท
โดนัทเป็นที่สะสมไอเด็กคนนี้นี่อะไรของเขาเนี่ย โดนัทที่ไหนล่ะ มีชอบสะสม handbag หรือกระเป๋านั่นเองค่ะ
คุณยายเฟย่าค่ะบอกมาว่า
ว่า
ถ้าเรามีกระเป๋าเยอะๆอะค่ะ จะได้มีเงินเยอะๆค่ะ
อ่า
เป็นความคิดที่ดีมากๆ มีเงินเยอะๆ ในกระเป๋าเหรอคะ มีว่ามันจะเป็นการที่เราเอาเงินเยอะๆ ไปซื้อกระเป๋ามากกว่านะคะ
กระเป๋าตังค่ะ
กระเป๋าตังค์ด้วยเหรอคะ
เราจะมีกระเป๋าตังค์เยอะๆมีเงินเยอะ
ไม่ใช่ละ ใช่ค่ะไปขอยายแล้วกันนะอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ไป
ๆเดี๋ยวเราเดินดูกันต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราไปทำอะไรกิจกรรมอุ้ยนี่น่ารักจังเลยของเบบี โอ้ย
อันนี้เสื้ออะไรกันเนี่ย
เสื้อเบบีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
อุ้ยอุ้ยมีถุงเท้า
อันนี้ใช่ไหมอันนี้
มีถุงเท้าด้วยค่ะ
ใช่ มี
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอุ้ย
เสื้อน้องหมาด้วย
อุ้ยแล้วมีเสื้อแฮมสเตอร์ปะคะ
นี่ถ้าเกิดพี่โกะไม่บอกนึกว่าเป็นของเฟอร์บี้ เฟย่าขาเฟย่ายังอยากจะทำอะไร ยังอยากจะ ทำอะไรที่มีประโยชน์อยู่อีกไหมคะ
อยากค่ะเจ๊อยากทำกิจกรรมนะคะ
ที่นี่มีกิจกรรมอะไรสนุกสนุกมีประโยชน์ให้เฟย่าทำบ้างคะ
Art Activity นะคะ
ไปไหมคะเริ่มต้นด้วยการ
เดี๋ยวเราไปปั้นดิน
เย้
โอ้โห
ของโปรดเฟย่าเลยค่ะ
เฟย่าชอบเลยค่ะ clay art เนี่ยนะคะ
แต่ว่าเป็นของจิ๋ว นะลูก เป็นของจิ๋ว
ของจิ๋วอาจจะทำเป็นของใจแอนได้ค่ะเฟย่า
อุ้ย
<laughs> อะไรคะลูก
ของทำอาหาร
เห็นอะไรทำอาหารไม่ได้เลย น่ารักมากเลยอ่ะ
และในนี้ค่ะไหนเป็นตัวแรกที่ทำคะ
โอ้
จำได้ไหมเนี่ย
อันนี้มาเป็นฝูงเลย
มาเป็นหมู
เซตนี้จะเป็นเซตที่ได้รับมาจากคุณหญิงทัศนีค่ะท่านสะสมนกฮูกมาเป็นเวลานานแล้วทีนี้พอเราก่อตั้งที่นี่ขึ้นมาท่านเห็นท่านก็เลยมาจอยด้วย
อืม อื
โอ้ยน่ารักอะค่ะ
ม
อันนี้เหมือนทำจากเปลือกหอยเลยค่ะ
น่ารักทุกชิ้นค่ะ
แสดงว่าท่านก็น่าจะชอบ
ท่านชอบมากแล้วสะสมบางชิ้นเนี่ย70
เนาะ
ปี
ฮะ
เดี๋ยวต้องไปค้นหาในนี้นี่จะมีบอกวันบอกปีที่ท่านสะสมด้วยได้
อ๋อ
อุ้ย
ว้าว
นี่น่ารักอะค่ะ
มาจากทั่วโลกเลยของท่าน
อันนี้น่ารักอะค่ะ
อืม น่ารักมาก
มันเป็นเหมือนขนๆนะคะ
อันนี้
อันนี้ตาโตมากค่ะ
เอาหอยเชลล์เอาหอยเชลล์มาทำน่ารักจังเลยอ่ะ
ของบางชิ้นเนี่ย คนที่ทำเขาเห็นจากวัสดุที่
ค่ะ
เป็นธรรมชาติมากๆพอเขาเห็นแล้วเขาก็คิดอะไรขึ้นมาเขาก็ดีไซน์มาจากรูปทรงเลยอย่างชิ้นนี้เป็นตาไม้นะคะ
อืม อ๋อเขาก็เลยดีไซน์ออกมาให้มันเห็นเป็นอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ซึ่งมัน
ข้างหลังชัดมากเลย
มีความเป็นวัสดุธรรมชาติสูงมากและหายาก
ใช่
มัน
วงอย่างนี้รู้ไหมคะเหมือนวงปีของต้นไม้ต้นนี้ว่ามี
เหมือนค่ะ
ว่าต้นนี้มีอายุกี่ปีแล้ว ไอ้แนว น่ารักจังเลยอ่ะ
ของพวกนี้เนี่ยเขาไม่ทิ้งเพราะเขาเห็นรูปทรงแล้วก็มันเล่นได้
อืม ใช่
ไปทำของเล่นพัฒนาการเด็ก
ขอลองดูหน่อยได้ไหมคะ
อืมน่ารักมากเลยอ่ะ นี่อันนี้เจ๋งกว่าอันนี้ชอบ
มีกะลาค่ะ
ชอบ คือแบบแทนที่จะแบบเป็นกะลาเปล่าๆแล้วก็ปลูกอะไรอย่างนี้ไงเฟย่าเขาก็ทำดีไซน์ให้มันเป็นอุ้นี่เหมือนเขาแกะสลักเลยนะคะเหมือนคล้ายๆจะแบบ
มีค่ะ มีค่ะ
ใช่เขาแกะ
แกะสลักอันนี้ก็คือแบบว่า
กาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวโอ้เจ๋งอะฮะ
มีค่ะ อันนี้มาจากสเปนอันนี้มาจากอินเดียและอันนี้มาจากฟิลิปปินส์หรือเปล่าคะ
น่าจะใช่นะคะ สเปนอินเดีย ฟิลิปปินส์อ๋อ เฟย่าดูดีทุกชิ้นเนี่ยเป็นแบบ นกฮูกหมดเลยอ่ะ
โอ้ยทำไมไม่เลี้ยงนกฮูกอะคะ
อ๋อ
โอ้ไม่เลี้ยงตัวจริงไปเลยค่ะถ้าเกิดแบบชอบนกฮูกขนาดนี้เนาะ
ใช่อะคะ
นกฮูกเป็นสัตว์คุ้มครองนะคะเขาใกล้สูญพันธุ์แล้ว
จริงๆอ๋อ
เลี้ยงได้ปะคะ
ถ้าใน
เลี้ยงก็ได้แต่ผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ
ประเทศไทยเนี่ยต้องมีใบอนุญาตที่ถูกต้องซึ่งจะต้องเป็นสวนสัตว์เท่านั้นหรือเป็นหน่วยงานราชการ
<laughs> นั่นน่ะสิ อืม เขาเป็นสัตว์สงวนลูกเราไม่สามารถเลี้ยงเขาได้
สัตว์สงวน
แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเลี้ยงได้อย่างที่ญี่ปุ่นเขาก็จะมีเอาคาเฟ่
อ๋อ
มีตัวจริงเยอะแยะเลยแต่ว่า
แล้วมันจิกมันกัดไหมอะคะถ้าเลี้ยงอย่างเงี้ยนะ
คือถ้าหากเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเขาก็จะคุ้น
อืม
แต่ในความรู้สึกนะคะคือสัตว์อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเขาอยู่ในธรรมชาติแล้วมีความสุขเนี่ยเราอย่าไปรบกวนเขาดีกว่า
อืมใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวเขามาดุ
เดี๋ยวเขาจะ
เพราะเขาเป็นสัตว์
ค่ะ
ไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเขาไม่ได้ไงลูก
ใช่ในระบบนิเวศที่สำคัญมาก
โอ้ โอ
อุ้ยอุ้
ช่วย
้
ย
เกษตรกรนะคะกินหนูกินงูมา
นี่ไง เห็นไหมไม่กินงูดีใจจังมามากลัวงู เฮ้ย อันนี้ไม่เหมือนอ่าวอ๋อเวลาเขากางปีก
มีค่ะ มีค่ะ
ไม่ชอบอันนั้นน่ารักอันนี้เหมือนมาจากเปรูเลยย่าไปทำกิจกรรมกันเถอะไปปั้นหัวดินสอกันเถอะมีอยากทำแล้ว
เย่อู้
ไปก็เป็นของจิ๋วของจิ๋วกันดีกว่าไป
มีค่ะมีค่ะมีค่ะพุช
อันนี้มาเป็นคู่อันนู้นไม่ใช่เป็นคู่อันนี้มาไปข้างเดียวค่ะไปไปไป
อย่างเร็วเฟย่าใส่มา โอเค
หลังจากเราได้สีแล้วเราจะทำอะไรต่อคะ
หลังจากเราผสมสีแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมาขึ้นรูปแล้วค่ะ
เอาเราใส่ไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะ
ค่ะ ค่ะ ต้อง
แห้ง
หยิบมาก้อนหนึ่งเลยค่ะก้อนหนึ่งสำหรับปั้นตัว
เอาขึ้นรูป หยุด
สำหรับตัวของนกฮูก
ตัวต้องเป็นตัวสีอ่อนใช่ไหม
ต้องเอา
ค่ะ
หรือว่าเราสลับ
สี
ค่ะนี่ค่ะสลับก็ได้ค่ะ
ก็ได้ สีเหมือนกันเลย
ต้องสลับสี
สามสีเนาะ
นะคะ
สามสี ทำไมเฟย่ามีเขาตาเขาปากด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเฟย่าเติมปีกนะคะนี่พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เฟย่าดูก่อนว่าตาอยู่ไหน
มาอยู่ไหน
นะคะ ตาอยู่ไหน
นี่คะ
ค่ะ เราจะหยิบ
ตาอยู่ไหนคะ
อยู่ตรงนี้ดีไหมคะตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยว
เราทำให้แบนได้
ตายแล้วหาว่าเราเป็นเพนกวิน
แบบนี้ค่ะได้ใช่ไหมคะ
โอเค
แบนแปะเข้าไปแล้วแบน ตามันหนูป่ะคะเนี่ย
ม็อกไวแล้วอ่ะเนี่ย
ปีกอยู่ค่ะ
ระหว่างที่รอเฟย่ากำลังตกแต่งน้องอาวอยู่นะคะเราไปพักชมช่วง
เอ้ยไม่ใช่ปีกค่ะ บิ๊ก
Happy Kids Happy Time แล้วเดี๋ยวมากลับมาเจอกันดูซิว่าของเฟย่าจะน่ารักแค่ไหนแต่ของแม่เนี่ยหน้าตาประหลาดมาก
ไม่ประหลาดค่ะน่ารักค่ะ
Happy Kids Happy Time เคล็ดลับดีๆสำหรับคุณลูกที่คุณแม่ไม่ควรพลาด โอ้โห ทำไมนมเยอะแยะไปหมดเลย ทำไมลูกทานนมเยอะขนาดนั้นล่ะคะ
ก็ลูกเขาอยากสูงอะค่ะ ก็เลยให้ทานนมเยอะๆ เขาจะได้สูงค่ะ
การทานนมถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ถ้าลูกทานมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดการอาเจียนและปวดท้องได้ ดังนั้นคุณแม่ควรให้ลูกทานนมวันละ 1-2 แก้ว และควรให้ลูกออกกำลังกายที่จะช่วยเพิ่มความสูง เช่นเล่นบาส โหนบาร์หรือว่ายน้ำ คุณแม่ควรเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยดูดซึมแคลเซียม เพื่อกระดูกและฟันของลูกจะได้แข็งแรง ร่างกายจะได้สูงอีกด้วยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดย Nutriplex Oligo Plus Kids Weekend Kids Weekend.
What are we doing?
กลัวหมด
How did you put on your flip-flop?
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ And we are still at
Owl Art
หรือพิพิธภัณฑ์ศิลปะนกฮูกค่ะ
Museum. และนี่เรามาชิวๆกันที่ไหนคะ
เรานั่งกันอยู่ที่ร้าน O Wisdom นะคะ ที่นี่เนี่ยก็อยู่ในส่วนของพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีกาแฟเอาไว้นั่งจิบชิลๆแล้วก็มี snack ด้วย
ไอศครี ม
ใช่ไหมเล่ เอมีว่ามีลืมอะไรอ้อ
Yeah. Oh, our artwork!
ที่เราทำเสร็จหรือยัง
Yes, let's go!
Clay art clay work อยู่ไหนอยู่ไหน
Who's that? Who's that?
Oh, this is mine.
Really? คุณผู้ชมค่ะถ้าอยากดูนะคะ
<laughs>
ไป
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของมามีค่ะ อันนี้ค่ะ ดูเหมือนอ่าวไหมคะ
So cute!
มันรู้สึกจะโดนรถ ชนมา
No, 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 you hold it, you hold it, you hold it.
หรือ อ่ะโอเคโอเคโอเค
I hold it.
โอ้โห โอ้โหอ่ะมา อันนี้นะคะคือของมีค่ะ อันนี้โดนรถทับพอดีหน้าก็เลยเหงียนเข้าไปอยู่ตรงนี้
อันนี้คือของเฟรยาปีกเบี้ยวค่ะ
อันนี้นะคะ เป็นไงคะฝีมือของพวกเรา
เฟรยว่าของมีน่ารักกว่าเฟรยาอีกค่ะ
น่ารักกันคนละแบบ
ไม่ใช่ค่ะ ตามีสวยอะค่ะ
เก่งขนาดนี้เนี่ย ดูสิคะ นี่จะให้ดู มีอะไรคะ มีโบด้วยอ่ะ แล้วก็มีhairband ด้วยอ่ะ Oh my, what a creative.
Wait, look at yours. Hey, just like me. Just like you.
เก่งขนาดนี้ต้องให้รางวัลซะแหละ I should give you a reward.
What?
ก็ของรางวัลไงไม่เอาเหรอ
เอาค่ะ
เอาใช่ไหม งั้นเราเดินเข้าไปใน souvenir shop ตรงนี้ดีไหม
Yeah.
เพราะว่าในนี้นะคะเขามีของขายเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของที่มาจากทั่วประเทศแล้วก็มีของที่มาจากที่นี่เองด้วย ก็อย่างเช่นเสื้อ แล้วก็พวกแก้ว ใช่ไหมคะลูก
ค่ะ
แล้ววันนี้เฟย่าได้ศัพท์อะไรบ้าง
ในศัพท์collection.
Collection ก็คือของที่เราสะสม
Collect and collect.
Collect ก็คือสะสม ถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกคำว่า เอาเมื่อกี้มีเพิ่งพูดคำว่า
Souvenir.
souvenir shop ก็คือร้านขายของที่ระลึก ใช่ไหมคะ แล้วก็คำว่า art สำคัญเลยแปลว่าศิลปะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ศิลปะค่ะ
ใช่ แล้ววันนี้เรียนรู้อะไรลูก
อันนี้ไปที่โรงเรียนได้เลยค่ะ
ได้เลย อันนี้ฝากให้เพื่อน มีใครจะอยากได้ไหม
ไม่เอาค่ะนี่เก็บไว้กับมีค่ะ
แล้ววันนี้เรียนรู้อะไรบ้างคะลูก
วันนี้เรียนรู้เกี่ยวกับ ของที่เราสะสมอะค่ะเรารักมันเราก็เอาไปสะสมได้ค่ะ
แล้วเราก็จะต้องเก็บรักษาดูแลอย่างดีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรักษาดูแลอย่างดีค่ะ
ใช่ แล้วมีอะไรคะ
นี่ค่ะปั้นอันนี้ค่ะวิธีการปั้นดินญี่ปุ่นค่ะ
วิธีการปั้น ดินญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ที่วิเศษเดชเสงไทย
เพราะว่าอะไรเนี่ยเมื่อกี้นี้ที่พี่โกะบอกเนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บรักษามันไม่ได้เนี่ย มันจะแข็งด้วยลูกรู้ไหม และอีกอย่างอยากเสริมให้นะคะ ว่าจริงๆแล้วการพาลูกมาเที่ยวพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะทำให้ลูกมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ประวัติของสิ่งนั้นว่า เราอยากจะให้ลูกเรียนรู้อะไร ใช่ไหมลูกมันก็แล้วแต่ว่าเรา
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยแหละพาลูกไปดูพิพิธภัณฑ์อะไร แล้วก็ลูกเนี่ยชอบอะไรหรือของสิ่งไหน
ใช่ ใช่ค่ะเฟยก็ชอบไปพิพิธภัณฑ์เหมือนกัน
ถูกไหมคะ เพราะอะไรคะ เพราะมันเป็นการเรียนรู้นอกโรงเรียนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะเป็นการเรียนรู้นอกโรงเรียนแล้วก็ได้ความรู้อีกเยอะเลยค่ะ
การเรียนรู้นอกกรอบ ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ
คราวหน้าเราจะไปเรียนรู้กันที่ไหนอย่าลืมติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไซโยนาราใจเจียนเช้าโอควา
ปิกาบู
บายบาย
ปิกาบู
ลาก่อน
ปิกาบู
คำถามท้ายรายการ น้องเฟรย่าปั้นตัวอะไรเป็นหัวดินสอ ทราบคำตอบแล้วรวมตอบคำถามได้ทาง Facebook Fanpage รายการ Kids Weekend ผู้โชคดี 5 ท่านแรกรับของรางวัลจากทางรายการค่ะ
เฟียรักมีมากค่ะ
พูดแบบนี้เสียใจ
เฟียรักมีเฟียแค่แกล้งค่ะเฟียรักมีมากค่ะ